สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายทรงพล ประดิษฐ์ด้วง นายอำเภอศรีธาตุเป็นประธาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ ชั้น สอง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยนางสาวกมลวรรณหินคำ เข้าร่วมประชุม รับฟังการชี้แจงแนวทางการจัดทำข้อมูล ลักษณะสำคัญขององค์การ รวมทั้งกำหนดค่านิยมและวัฒนธรรมของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้ได้ข้อมูลพิจารณาที่ครบถ้วน ถูกต้อง และสอดคล้องกับบทบาทภารกิจของหน่วยงานในทุกระดับ ผ่านระบบออนไลน์ เอ็ม เอส Team ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอศรีธาตุ ดำเนินกิจกรรมสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม โดยมีนางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ และนายนราศักดิ์คำพา นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในครั้งนี้ ณ โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมศึกษาดูงาน โครงการดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพในการบริหารงาน และแนวทางการพัฒนาคุณภาพเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบึงกาฬ สำนักงานสกรประจำจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมรับการประเมินโครงการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ณ หอประชุมพุทธรักษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ มอบหมายให้นางสาววราพรเปรี้ยวปรี บรรณารักษ์ พร้อมด้วยคณะครูสกรระดับอำเภอศรีธาตุ เข้าร่วมประชุม ที เค Forum สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ Book Without Border เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับกลไกโครงสร้างผ่านระบบ Zoom Webinar ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอศรีธาตุ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยนายณัฐพลศรีใส ครูกศนตำบล เข้าร่วมการประชุมสัญจร คณะผู้บริหารกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดภูธานี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวรินทร์วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานประจำจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดภูธานี เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุม อุ่นรักริมโขง เชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับตำบลหนองนกเขียน สกรระดับตำบลนายูง และสกรระดับตำบลบ้านโปร่ง ได้รับมอบหมายจากนางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ ให้ต้อนรับคณะประเมินมาตรฐานสสปชต นำโดยนายสายันสายแก้ว รองผอ.กกต.จังหวัดอุดรธานี นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผอ.สกรระดับอำเภอบ้านผือ นายธนาวุฒิศรีมีคอน นักพัฒนาสังคมปฏิบัติการ นายวิริยะหอมไกลลาด พนักงานการเลือกตั้งปฏิบัติการ ณ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลทั้งสามตำบล วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยบุคลากรนักศึกษา อำเภอศรีธาตุ เข้าร่วมกิจกรรม โครงงานวิทยาศาสตร์ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ มหกรรมด้านวิชาการ และมหกรรมด้านอาชีพ สกรอุดรธานี โดยมีนายณัฐพลวิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี และเข้าร่วมประกวดแข่งขัน โครงงานวิทยาศาสตร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ และการแสดงผลงานทางวิชาการ ผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ เซ็นทรัลฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจ และนำมาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิต และสามารถนำไปสู่ช่องทางการประกอบอาชีพได้ พวกเราชาวสกรระดับอำเภอศรีธาตุทุกคน ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ผู้รับบริการ และสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นไป